สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ FD FC นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาจัด tier list ที่ผมอยากได้ แพ็ค Ultimate นะครับผมหรือได้ Ultimate อะ Ultimate Team of the Season นะครับผมเรามาดูกันว่าเราอยากได้ตัวอะไรบ้างนะครับผมซึ่งชื่อ list นะครับผมมีประมาณนี้เลยนะครับผมอยากได้มากได้ก็ดีอยากลองเล่นตัวชอบและก็ไม่เคยมองเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไหนบ้างที่ผมแบบอยากเล่นแล้วก็อยากได้และก็อยากลองเล่นและก็ตัวชอบแล้วก็เป็นตัวที่แบบไม่เคยมองเลยนะครับผมโอเค เรามาดูตัวแรกนะครับผมเปดรี้ อยากลองเล่นครับอยากลองเล่นส่วนตัวไม่เคยเล่นเปดรี้เลย นะครับผมไม่เคยเล่นเปดรี้ร่างไหนเลยเพราะว่า ตอนที่ร่าง บอลลงดอมานะร่างบอลลงดอมาก็คือ ต้องบอกก่อนว่าไม่ไหวร่างบอลลงดอไม่ไหวแต่ว่าร่างนี้ ดูทรงดีมากนะครับผมแต่ไม่เคยเล่นนะก็เลยแบบว่า ยังไม่รู้ว่าตัวมันดีหรือเปล่านะครับผมงั้นให้เป็น tier อยากลองเล่นแล้วกันนะครับผม บัสโทนี่ อยากลองเหมือนกันตัวนี้แต่ว่าผมย่อยไปแล้วตัวเนี้ย <laughs> เอาไว้ว่า แบบนี้แล้วกันนะอยากลองเล่นก็ได้ ยาเคเรสโอ้โหตัวนี้ ไม่ต้องพูดนะทุกคนใครๆก็อยากเล่นอะ skill 4ดาวมาคือแบบ ใครๆงงหมดเลยอะตอนเนี้ย skill 4ดาวมาคือ ดีมากนะครับผมอันนี้ผมให้เลยอยากได้มากที่สุดแล้วตอนเนี้ยเป็นตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดแล้ว ราฟินญาผมให้ได้ก็ดีนะครับผมได้ก็ดีคือ ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นอะแต่ก็ถ้าได้ก็เล่นนะครับผม เดมเบเล่ตัวชอบครับตัวชอบเดมเบเล่ตัวชอบแต่ก็ ร่างกองหน้ามันไม่ค่อยสำหรับส่วนตัวผมนะ เล่น ST อ่ะไม่ค่อยตึงถ้าเล่น CAM อ่ะตึงนะ เดมเบเล่อ่ะเป็นตัวที่แบบจี๊ดมากนะครับผม ลามินยาเมาได้ก็ดีครับ ฟันได ผมให้อยากได้มากๆนะครับผมทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า CB โน 1อ่ะ ฟันไดอ่ะ เอาง่ายๆคือใครๆก็อยากได้อ่ะฟันไดโอ้อันนี้ตัวซ้ำ อันนี้ตัวซ้ำนะ ตัวซ้ำเฉยเลย มา โรนัลโดนะครับผมโรนัลโด อ่ะคืออยากลองเล่นไม่เคยเล่นเลยอยากลองเล่นถ้า แต่ไม่อยากแลกนะแต่ว่า ถ้าสมมุติมันได้ขึ้นมา ผมเล่นแน่นอน CR7 นะครับผมแต่ไม่เคยได้เลยนะครับผมดวงไม่ดีนะครับผม อิซัก ได้ก็ดีครับอีซักเบลลิงแฮม อยากได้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 มาก เพราะว่าตอนนี้คือกลางผมรั่วมากๆนะครับผม ต้องเอามาคู่กับกุลิตผมว่าน่าจะโอเคนะ หวังว่าน่าจะโอเคนะแต่นั่นแหละทุกคนนะเราไม่มีอ่ะ เราไม่มีแต้มทุกคน ซาร่าได้ก็ดีครับซาร่าตัวนี้ก็ นั่นแหละทุกคนก็รู้ว่าผมอะ เล่น เฉพาะตัวเท้า55อะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่แต่ถ้าบอกว่าซาร่าเก่งไหมเก่งครับเก่ง เมสซี่ อยากลองไม่เอาอะตัว ผมไม่เคยมองนะเอาจริงเอาแบบไม่เคยมองนะคือไม่เคยมองจริงเพราะว่า ไม่ค่อยอยากเล่นเลยอะ เมสซี่เอาไปว่าไม่เคยมองแล้วกันนะแต่ถ้าบอกว่าตัวมันเก่งไหมเก่งมากๆนะครับผมแต่ ส่วนตัวผม เล่นไม่ออกอะผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมเล่นไม่ค่อยเก่ง เล่นไม่ค่อยเก่งเมสซี่นะครับผมแต่ถ้าบอกว่าอยากลองเล่นเอาไปว่าอยากลองเล่นแล้วกันนะ เดี๋ยว มันน่าเกลียดเกินไม่เคยมองนะเอาไว้ว่าอยากลองเล่นแล้วกันนะถ้าได้ก็ดี แต่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าได้ก็ลองเล่นสักครั้งหนึ่ง เอ็มบัปเป้ อยากได้มากโอ้โหตัวนี้ซิ่งนะมีคนบอกว่าซิ่งอ่ะ โอ้สูงแบบว่า วิ่ง180บวกอ่ะเอาง่ายๆคือตัวดีครับผม ตัวนี้คือไม่เคยมองเลยตัวนี้ก็ไม่เคยมองตัวนี้ก็ไม่เคยมอง ตัวนี้ก็ไม่เคยมอง ไดอาบี้ตัวนี้ก็ไม่เคยมองเลย ทานากะไม่เคยมองเลยครับพี่ชาย โบจ้าซ้ายไม่เคยมองครับ ปาโช ตัวนี้อ่ะชอบส่วนตัว ชอบ การเล่น ในตัวจริงอ่ะการเล่น ในชีวิตจริงอ่ะส่วนตัวชอบนะ ก็เอาไปว่าอยากลองเล่นแล้วกันนะอยากลองเล่นอยากลองเล่นเฉยๆนะครับผมว่ามันจะดีหรือเปล่า ซัวเรส ไม่เคยมองเลย ไม่ไหวไม่ไหว DKR DKR ได้ก็ดีครับ กองเต้ตัวชอบครับตัวชอบกองเต้ คือใครเป็นแบบว่าแฟนเชลซีอ่ะ ก็ต้องมีอ่ะกองเต้อ่ะ ถึงแบบว่าถึงตัวมันจะเล็กแต่ว่า คือวิ่งไม่มีหมดอ่ะทุกคนเราก็ต้องมีนะเว้ยทุกคนเนี่ย แฟนเชลซีต้องมีครับผมกองเต้ อินิโกมาติเนส อินิโกมาติเนสผม ไม่เคยมองเลย ไม่เคยมองเลย <coughs> ขอโทษนะไม่เคยมองไม่เคยมองจริง แม็กโทมิเน่อยากลองเล่นอยากลองเล่นแม็กโทมิเน่ เทรนต์ ได้ก็ดีครับ แต่ก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามี RB อยู่แล้ว มีตูรามอยู่แล้วไง ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่แต่ถ้าได้ก็ดีครับ เอามาลองเล่นดูก่อน โจนาธานต้า ไม่เคยมองเลย ตัวนี้ มูเซียล่าผมให้ ตัวชอบแล้วกันนะ เคยอยู่เชลซี เอาไว้ว่าผมให้ตัวชอบ เคยอยู่เชลซีนะครับผม <laughs> ดีแคนไรท์อยากได้มากเลยดีแคนไรท์อยากลองเล่น อยากลองเล่น เอาอยากลองเล่นแล้วกันนะ อยากลองเล่นแล้วกัน เอาอย่างนี้แล้วกัน โอซิเมน โอ้โห อยากลองได้ก็ดีครับ โอซิเมน แต่เสียดาย skill มัน3ดาวเนาะ อยากให้มัน skill 4ดาวเหมือนโยเคเรสอะ ผมว่าน่าจะจี๊ดจ๊าดพอสมควรเลย เพราะว่ามีหมวกลูกทรงพลังด้วย ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่แบบน่าจับตามองคนหนึ่งเลยนะครับผม สำหรับโอซิเมนนะ <coughs> วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสจูเนียร์ผมรู้สึกว่า เฉยๆนะ เฉยๆ เป็น ได้ก็ดีแล้วกัน ได้ก็ดี นูโน่เมนเดส ตัวชอบครับ นูโน่เมนเดส คือชอบตั้งแต่ กิน UCL ครั้งนู้นแล้ว ตั้งแต่ปีนู้นแล้ว ได้ก็ดีครับ ก็คือเป็นตัวชอบ ตัวชอบเลยแล้วกันนะ ตัวนี้ไม่เคยมองเลย รีเรเตกูอี้ใครอ่ะ ไม่เคยมองเลยอ่ะ แต่ตัวมันดีนะ หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ skill 3ดาวผมไม่ได้ดู แต่คนเนี้ย เอลซิเมนอ่ะ ผมรู้สึกว่าเล่นเข้ามือมากเลย skill 3ดาวก็ บาโคล่า บาโคล่าผมให้ตัวชอบแล้วกัน ตัวชอบแล้วกันนะครับผม บาเรล่า ได้ก็ดี เจ้าเนเวส ไม่เคยมองเลยอะ เจ้าเนเวส แฮร์รี่เคน อยากลองครับ อยากลอง โอเค ทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับ tier list ของเรานะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีอยากได้มากนะครับผม มี โยเคเรส ฟันได และเบลลิงแฮม และก็เอ็มบัปเป้นะครับผม ส่วนตัวอื่นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม หรือว่าใครที่อยากให้ผมทำ tier list แบบนี้ต่ออีก ก็กดไลค์ให้ถึง 10 ไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ